สวัสดีค่ะ Teacher ชรดามาอีกแล้วนะคะ English is not difficult as you think because English is all around. ภาษาอังกฤษไม่ได้ยากอย่างที่คิด เพราะภาษาอังกฤษอยู่รอบตัวเรา วันนี้เราจะมาเรียน conversation บทที่ 1 เรื่อง School Then and Now ถ้าพร้อมแล้วไปกันเลยค่ะ หลังจากที่เราเรียนบทที่ 1 ไปแล้วนะคะ เราจะเห็นว่าในบทที่ 1 เนี่ย นอกจากจะมีบทอ่านที่น่าสนใจแล้วเนี่ย บทที่ 1 ยังมี conversation ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียน conversation บทที่ 1 นะคะ หนังสือ New World หน้าที่ 4 เด็กๆเปิดหนังสือนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาเรียน conversation ระหว่าง Laura แล้วก็ Curry ค่ะภาพเราจะเห็นว่าเราจะเห็นผู้หญิงสองคนเนาะนั่งคุยกันแล้วก็มีแล็ปท็อปด้วยนะคะ วิธีการเรียน conversation ที่ดีนะคะ เด็กๆจะต้องดูว่าอันดับแรกคือ 1 มีตัวละครใครบ้างอ่ะเรามาดูคนแรกก็คือ Laura คนที่ 2 คือ Curry ใช่ไหมคะ แล้วก็ดูภาพพวกเราโชคดีมากเลยรู้ไหมว่า ปกติแล้วเนี่ย conversation จะมีแค่เสียงมาให้เราใช่ไหม อันนี้เรามีภาพที่เป็นภาพสีด้วยเด็กๆดูภาพแล้วก็พิจารณาดูนะคะว่าเรื่องราวน่าจะไปมายังไง ใครเป็นผู้พูดใครเป็นคนตอบนะคะ เริ่มดีกว่าเนาะ ลอร่านะคะบอกว่า I scanned some old photo of when we were in elementary school. เด็กๆขีดเส้นใต้ elementary ออกเสียงคำนี้พร้อมกัน elementary ดีมาก elementary stress หนักที่พยางค์ที่หนึ่งนะคะคำนี้แปลว่าอะไรคะ แปลว่า โรงเรียนในชั้นเริ่มต้นอาจจะประมาณว่าชั้นประถมอย่างนี้ชั้นประถม I scanned some old photo เธอฉันได้สแกนภาพตอนที่เราอะเรียนตอนประถมมาด้วยนะ เคอรี่ก็เลยบอกว่า Can I see them? ขอดูหน่อยได้ไหม ลอล่าบอก Sure, let me open the file. ได้สิมานี่ฉันจะเปิดไฟล์ให้ดู Hey, that's you. เฮ้ยเธอนี่ I remember you were always so hardworking. Hardworking เด็กๆขีดเส้นใต้คำนี้ hardworking hard แปลว่าอะไรคะ หนักหรือเบา หนักใช่ไหม working คือการทำงาน hardworking แสดงว่าเป็นเด็กที่เรียนหนังสือหนักก็คือเด็กที่เป็นไงคะอุ้ยเหมือนเราเลยเนาะ ตั้งใจเรียนใช่ไหมเป็นเด็กตั้งใจเรียนเขาบอกว่าเคอรี่บอก เฮ้ยนั่นเธอเนี่ยฉันจำได้นะว่าเธอเป็นเด็กเรียนมากเลย I used to end up in detention a lot because I didn't always do my homework. ขีดเส้นใต้คำว่า detention detention ออกเสียงหนักที่พยางค์ที่สองค่ะคำนี้แปลว่าอะไร การลงโทษโดยการกักตัวค่ะ ในสมัยก่อนนะโรงเรียนก็จะใช้วิธีการกักตัวเด็กๆเยอะมากเลย เพราะว่าจะมีเด็กที่ไม่ส่งงานไม่ส่งการบ้านเด็กดื้อเด็กขี้ดื้อขี้มึนเขาจะให้ทำอะไรเลย ให้ detention เลยเธอเคยโดนไหมวันนี้ห้ามไปไหนเลย ให้อยู่บนอาคาร5ห้ามลงสนาม ห้ามเตะบอลห้ามไปทุกที่ เพราะเธอโดนกักตัวเธอไม่ส่งงาน นี่คือ detention นะคะ สมัยนี้อาจจะไม่มีแต่ว่าสมัยก่อนอะโรงเรียนใช้วิธีการ detention เยอะมากเลย ตอนที่ครูเป็นนักเรียนครูก็เคยโดนนะคะ โอเค เคอรี่ก็เลยบอกว่าเนี่ย เอาจริงๆนะ ฉันจำได้ว่าเธอเป็นเด็ก hard working ใคร hard working Laura ใช่ไหมในที่นี้ แต่เคอรี่เป็นไงคะ โดน detention ตลอดเลย because I didn't do my homework นางไม่ทำอะไรคะ เลยโดนไม่ส่งการบ้านใช่ไหมhomework ต่อมาลอร่าก็เลยบอกว่า That's Larry Wilson. เอ้านั่น Larry Wilson นี่ Remember him? ขีดเส้นใต้ remember ออกเสียงคำนี้ remember remember พยางค์ที่สองเน้นหนักนะคะ remember จำเขาได้ไหม Larry Wilson จำได้ไหมอ่ะ He didn't used to do his homework. เขาไม่ทำการบ้านเลย เพื่อนคนนี้ไม่ทำการบ้านเลยแก เท่าที่ฉันจำได้นะ And he always wanted to copy ours. แล้วก็ลอกพวกเราตลอดตลอดนี่คนนี้ฉันจำได้ลอกเราตลอดเลย เคอรี่ก็เลยบอกเคอรี่จำได้ไหม Oh, that's Olivia. เฮ้ย นั่นโอลิเวียนี่เธอ The teacher's pet พวกเราขีดเส้นใต้คำนี้ Teacher แปลว่าครู pet แปลว่าสัตว์เลี้ยง สัตว์เลี้ยงของครูอ่ะมันคืออะไรเนี่ยคำนี้นะเป็นสำนวนค่ะ แปลว่าเด็กอาจารย์ เด็กฟ้องคนที่เป็นแบบว่าเป็นสัตว์เลี้ยงของคุณครูแสดงว่าต้องอยู่ใกล้ใคร อยู่ใกล้ครูแล้วเพื่อนชอบไหมShe's the teacher's pet. Olivia เนี่ย I couldn't stand her. เราเจอคำนี้ค่ะ stand stand her ถ้ามีคำว่า couldn't stand หรือ can't stand นะคะที่ไหนนะคะอันนี้เป็นสำนวนแปลว่าทน ทนได้ไหม couldn't stand ทนไม่ได้ ฉันทนหล่อนไม่ได้หรอกมันเป็นหล่อนเป็นเด็กอาจารย์ She used to tell on everybody. ขีดเส้นใต้ tell on เด็กฟ้องขี้ฟ้องด้วยเล่าเรื่องคนอื่นตลอดนะ She used to tell on everybody พูดเรื่องทุกคนในห้อง ลอร่าก็เลยบอกว่า Well, she's working for a newspaper. เออ นางอ่ะตอนนี้ทำงานให้กับสำนักหนังสือพิมพ์ She has her own gossip blog. แล้วรู้ไหมว่าตอนนี้นางมีบล็อก gossip เป็นของตัวเองอีกต่างหากน่าจะทำงานได้เป็นไงกับตัวเองคะเออน่าจะสอดคล้องใช่ไหมคะเคอรี่ก็เลยบอก I guess that's no surprise. นั่นแหละฉันก็เลยเดาว่าทำไมถึงไม่ใช่เรื่องเซอร์ไพรส์หรอกที่นางได้ทำงานประมาณนี้ Here's Miss Carmer. เฮ้ย อันนี้อาจารย์คาร์เมอร์นี่นะ Our favorite teacher. พวกเราออกเสียงของการ favorite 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 ก็คือคำว่าความหมายเหมือนคำว่า like ใช่ไหมคะ หรือว่า love นั่นเองค่ะ แปลว่าคุณครูในดวงใจของเรานี่อาจารย์คาร์เมอร์แกจำได้ไหม You know, I think I actually miss those days at school. คิดถึงวันที่เราแบบนะ วันเก่าๆที่โรงเรียนของเราอะ at those days at school ฉันคิดถึงบรรยากาศเก่าๆที่โรงเรียนเราจังเลยconversation นี้ก็ได้จบลงนะคะ เราจะเห็นว่าสองคนนี้นะก็ได้พูดถึงเรื่องราวที่อยู่ในรั้วของโรงเรียนใช่ไหมคะ น่าจะเป็นบรรยากาศช่วงประถมเนาะ ก็ได้เห็นภาพเพื่อนต่างๆ พูดถึงเพื่อนพูดถึงอาจารย์นะคะ เป็นการอัปเดตกัน เราจะเห็นว่าคำกริยาที่มีอยู่นั้นเนี่ย ส่วนใหญ่จะเป็นอดีตหมดเลย จะเป็น verb ช่องที่ 2 หมดเลย อย่างเช่นคำว่าอะไรคะเริ่มตั้งแต่ stand stand พร้อมกัน stand โอเค used to used to wanted wanted couldn't stand couldn't stand รูปแบบของ past tense นะคะ ซึ่งบทที่ 1 แล้วจริงๆแล้วนะคะ หลักใหญ่ใจความ grammar จะอยู่ที่คำว่า used to นะคะคำว่า used to เราเจอเยอะมากเลยใน conversation นี้นะคะ ถ้าใครตั้งใจฟัง teacher ก็จะได้ยินบ่อยมากเลย พวกเราลองวงกลมสิคะว่าเราเจอคำว่า used to กี่ครั้งใน conversation นี้ อย่างที่บอก used to แปลว่า คุ้นเคยหรือเคยชิน แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ได้กระทำไว้แล้วในอดีต เคยกระทำเคยโดน เราก็ใช้ used to เช่นเดียวกัน เช่น นี่ไงที่เคอรี่บอกว่า I used to end up in detention a lot. ฉันเคยโดนกักตัวที่โรงเรียนตลอด เยอะมาก แสดงว่าเทอรี่ไม่ใช่เด็กเรียนสักเท่าไหร่ใช่ไหมคะคำว่า used to ก็ถูกดึงมาใช้ในที่นี้ว่าเคยเกิดขึ้นในอดีตนะคะ เคยทำเคยโดนบ่อยๆนะคะ สังเกต use เติม ed โอเคไหม เดี๋ยวเราจะไปลองทำแบบฝึกหัดกันนะคะ จะมีคำถามท้ายบทสนทนาทั้งหมด 4 ข้อนะคะ เราจะไปลองทำดูเนาะ